วันแรกของการเปิดรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ มีบรรดาผู้สมัครนะคะ เสนอตัวเป็นทางเลือกให้กับคนกรุงเทพเฉพาะในช่วงเช้านะคะถึง สิบสี่ คนทีเดียวค่ะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะ การไปในช่วงเช้าแล้วก็เป็นวันแรกนะคะ ก็เพื่อที่จะช่วงชิงหมายเลขตัวเดียว เพื่อที่จะหาเสียงได้ง่ายค่ะ เพราะว่าประชาชนจำง่ายนะคะ บรรดาบิ๊กเนมที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็มาตามนัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ นาวาตรีสิทธาธิวารี คุณรัศนาโตสิตกูล และคุณวิโรจน์อัคนาอดิศรค่ะ การรับสมัครนะคะจะเปิดถึงวันที่ สี่ เมษายนนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อปิดรับสมัครแล้วเนี่ยนะคะ ทางผู้อำนวยการเลือกตั้งเนี่ยจะตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ หากใครขาดคุณสมบัติก็สามารถอุทธรณ์ได้นะคะ และจะวินิจฉัยด้วยความรวดเร็วค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ คาดการณ์กันว่านะคะ การแข่งขันจะเป็นไปด้วยความดุเดือดค่ะ เพราะว่าการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในครั้งนี้นะคะ ว่างเว้นจากการเลือกตั้งมานานถึง ห้า ปี และที่สำคัญค่ะ เป็นการเลือกตั้งก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่ขึ้นนะคะ สนามเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็จะสะท้อนและก็มีผลในทางจิตวิทยาต่อการเลือกตั้งทั่วประเทศเช่นเดียวกันค่ะและแม้จะมีผู้สมัครนะคะประกาศตัวลงสมัครในนามอิสระ แต่ภาพที่ออกมานะคะก็มีความชัดเจนค่ะว่าเป็นขั้วของฝ่ายค้าน และก็ขั้วของรัฐบาลค่ะ โดยมีผู้สมัครนะคะที่มีสายสัมพันธ์นะคะกับพรรคพลังประชารัฐ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองและคุณสกลทีพัทยกุล แม้พรรคพลังประชารัฐนะคะ โดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะบอกว่าสนับสนุนผู้สมัครทุกคนค่ะ เพราะว่าจะต้องมาทำงานร่วมกับรัฐบาล แต่ก็เชื่อกันว่านะคะ ในทางลึกแล้วเนี่ยพรรคพลังประชารัฐจะต้องตัดสินใจค่ะว่าจะสนับสนุนใครนะคะ ซึ่งการไม่ได้ประกาศตัวในวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าพรรคพลังประชารัฐถอดใจจากสนามเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ แต่ว่ายังมีเวลาอีกเยอะนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ดูเสียงนะคะของทั้งสองคนนี้ค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินและคุณสกลทีว่าใครจะมาแรงนะคะ และในช่วงท้ายๆนะคะ ก็สามารถตัดสินใจได้ค่ะว่าจะเทคะแนนไปให้ใครนะคะ ซึ่งก็จะทำให้มีผลแพ้ชนะอย่างเด็ดขาดกับคู่ต่อสู้ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องไม่ลืมนะคะว่าการตัดสินใจมันจะมีเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบ และผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งใหญ่ น่าสนใจค่ะก็คือตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีอายุ สิบแปด ปีนะคะ จะได้เลือกตั้งครั้งแรกนะคะ ในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยมีถึง หกหมื่น กว่ารายค่ะ ซึ่งถ้าใครได้ตรงนี้ไปนะคะ สามารถเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นผู้ว่ากทมค่ะ